90 บาทปกติแล้วสบู่สมุนไพรก้อนนึงอยู่ที่ก้อนละ
ครับ
38 บาท
จ้า
นะครับ วันนี้ 6 ก้อน 6 ก้อนเพียง 10 บาท
ครับ เฮ้ยเนี่ย
มื้อนี้ 6 ก้อน 10 บาท
เอาขึ้นที่ถือ
เอามันก็ 200 บาทกับบัตรชมงานหนึ่งใบ
อ๋อ
จ้า แล้วก็เมื่อสักครู่นี้แจกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ในมือของผู้ข้าเหลืออยู่นี่ก็คือเครื่องดื่มโสมโอที ดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีน วิตามิน
บีค่ะ
ผสม
โสม
สารสกัดจากโสมนะครับ ขวดใหญ่ๆ เพียงแค่ขวดละ 10 บาท อ่ะ มันหลายขวดหลายคนมันถือว่ารวมบ่ถึง
เออ
วันนี้ขอแบงค์ร้อย ใครที่มีแบงค์ร้อยอยู่ในตัว ลงท้ายด้วยเลข
3 ค่ะ
เลข 3 นะ แบงค์ร้อยเลข 3 เอาอีหล่าไปแกะพ่อ
เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่า 3 มา
แรกจ้าอาจารย์
103 103 เออ เอาไปดิ ใครมีเลข 3 มา นะครับพี่น้อง เอา ใครมีเลข 3 103 ไหน ไหน เออ ลงท้ายด้วย 3 ลงท้ายด้วย 3 เบิดแล้ว เบิดแล้ว มันมีอยู่สี่ตัว
เรียกมาหน่อย
นะ เอาของแจกเนาะ เออ อันนี้ปกติแล้วราคาตัวละ 290 บาทนะครับ เนื้อผ้าดี ใส่แล้วเย็นสบายดีนะครับ
เอาพี่น้องอยู่ด้านนอกเร่งสบายซื้อตั๋วเข้ามาจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้ม่วนนำกันจนฮอดนาทีสุดท้ายเด้อ
นั่น
ผู้ใดอยู่มาบ่ทันก็อย่าลืมเบิ่งทางไลฟ์สดเฮา
แม่น เข้ามาเหมา 9 วัน
9 วัน
9 วัน
900
59 บาท
99 บาท
คุ้มสุดๆ เลย
แม่น
ครับ
ถูกมาก
คุ้มยังบ่พอ โคตรพ่อโคตรแม่คุ้มพอ
โอ้
เอาจักบาท
เอาสักคุ้มเลยสิก็พอละ อ่ะ
ผู้บ่าวคนแรกแพ้อกหัก ก็เหตุการณ์หักบ่ได้ก็ได้ หักที่น้องโดนสักเบิดใจ สิอวยคืนจังใด ละน้อบัดนี้ เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อ้ายไปคันไปยอง บ่สนคำไผดึงจอง ตับเดียวเลยน้อง คือฮักเป็นฮัก เลขหักก็ออกโตกลับ อ้ายมีคนใหม่แต่บ่กันคัก อ้ายแค่มาตั๋วให้ฮัก ได้ใจแล้วอ้ายก็แซวหนี หงายท้ ปังงามปานผู้กองนานหมอลำ ใจถือไอายเอาตีนยำอุ่นบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหบอกหักกะเหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หากพี่น้องโตนสั่งเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้อวันนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นตี อายละปีขาตั้งอย่างนี้ โอ้ยทิมน้องสา ขอบพระคุณ1 วัน 1 ล้านวิวนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ FC ทุกคนกันแล้วกันนะคะเด้อ หลายทองปังงามปานผู้กองนานหมอลำ ใจถือไอายเอาตีนยำอุ่นบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกกะแหบอกหักกะเหตุการณ์คักโพดอายก็ได้หากพี่น้องโตนสั่งเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุทธี อย่างนี้โอ้ยทิมน้องสา ผู้บ่าวคนแรกก็โอกหักเลยโอ้ยคือเสียใจแท้นอ
สากมีความรักกับบ้านกับเมี่ยงเขาว่าสันกับว่าผิดหวังสนุทิมน้องเอ้ยพะนะ
ดาวจะรัดฟ้ากันเลยค่ะอาจารย์
ป้าพอเจ้าคือตั้งได้ความรีบแต่พอ
เอว แม่นหยังเซล นอนละบ่เสร็จแล้ว เอาเข้าแถว เข้าแถว มาเข้าแถว เอาขอบคุณมาลัย
มาลัยจากไสพ่อ
จาก
เดี๋ยวขออนุญาตด้วยค่ะ
แฟนเก่า
อ๋อ จากแฟนเก่า
กำลังใจ
เอาขอบคุณเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ
แน่นแน่น ยืนยันว่าแฟนๆ ยังเหนียวแน่น ยังคือเก่า แล้วขอเสียงกรี๊ดยาวๆ อยู่ส่งดาวขึ้นสู่ฟ้า ศรัทธาเจ้าอย่าห่างใจ ฝากสาวนาคนนี้ไว้ ในใจอยู่นิรันดร์กาล จากนี้ไปนานแสนนาน ให้ฮักฉันเด้อแฟนเอ๋ย ยังคุ้นเคยกันอยู่บ่น้อหมอลำคนนี้ อยู่บนเวทีทำทีทำหน้าที่ยาว บ่ลืมตัวด มาเป็นสาวบ้านนอกบ้านเฮาทำหน้าเกี่ยวเขาเด่นเป็นดาวแค่ยามแสดง อยู่ได้ด้วยแรงแห่งรักไว้ภาพที่สู้ จึงยังยืนอยู่บนเวทีที่มีสีแสง คงอยู่บ่ไหวหากวันใดใจรักวันแรงอยากให้ดาวยังส่องแสงขอแรงรักเธออย่าลา อย่าลา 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 เรื่องเห็นฟ้าบันเทิงแสงกว้างใหญ่เรื่องเห็นฟ้าบันเทิงแสงกว้างใหญ่เบิ่งยามใดก็เห็นดาวเงินฟ้าสแสงจากแข่งกัน อ๋อสวรรค์มันเป็นดาวจรัสฟ้า เสสว่างว่าบนแผ่นดินสถาพอมันอ่อนแบ่งที่ฉันมีที่อยู่ที่ยืนนานดอนอุ้มเชื้อสาวนาจนจนอยู่บนถนนเสียงลำดังนานอย่าลืม อย่าลืม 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 ขอยืมอ้อมฮักเจ้าแน่นขอยืมอ้อมฮักเจ้าแน่นอ้อมแขนหัวใจมองชนรู้ตอนสาวนะผู้นี้ให้มีที่แม่สองแสนขอฮักเพลละต้องแสงดาวจ้าขอฮักเพลละต้องแสงดาวจ้า จรัสฟ้างามดนดนเออ
ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้แรงเชียร์แรงใจกับทีมงานสาวน้อยแพงสองมือครับพี่น้องครับมากอทมรอบนี้เนาะนะครับมายามพี่ยามน้องขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณมาลัยทุกๆพวงนะครับที่พี่น้องมอบให้ขอบคุณมาลัยออนไลน์ ขอบคุณมาลัยหน้าเวทีติดหน้าเวทีอบอุ่นใจครับบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดร่วมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณเครื่องดื่มสม